ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมรายการของเรานะครับ และอีกไม่กี่วันแล้วนะเรา3คนจะไปโผล่ที่นั่นอย่างแน่นอนเพราะนี่เป็นครั้งแรกและดีใจมากๆนี่พูดจริงนะพี่น้องไม่ใช่พูดเล่นดีใจจริงที่จะได้ไปครัวคุณต๋อยยก
ครับ ยกทัพบุกเซ็นทรัลระยองครับลานกิจกรรมชั้นหนึ่งอีกไม่กี่วันนะครับเราจะเริ่มต้นกันวันที่5กรกฎาคมจัดไปจนถึงวันที่14กรกฎาคมเลยครับ
ยก อย่างที่บอกเหมือนเคยครับรวมร้านเด็ดร้านดีร้านดังนะครับของคาวของหวานมากมายเหนือใต้ออกตกนะครับจะเป็น fusion food หรือว่าจะนานาชาติเจอกันแน่นอนโดยเฉพาะครัวคุณต๋อย Selected ห้ามพลาดครับ
เราเนี่ยนะฮะเตรียมความพร้อมมา1 หรือ 2 ปีเต็มๆเลยเราไปจัดกันที่เซ็นทรัลจันทบุรีมาแล้ว
จันทบุรี
แล้วก็ต้องขอบคุณเซ็นทรัลจริงๆขอบคุณเซ็นทรัลระยองจริงฮะเราคุยกันนะฮะกว่าจะเตรียมความพร้อมเมื่อทุกอย่างมันพร้อมลงตัวได้เราถึงได้จัดงาน
คือเราไปทั้งชลบุรีนะ
ในเดือนกรกฎาคมใช่
ชลบุรีจันทบุรีแล้วแบบ
ผ่านระยองได้ไง
พี่น้องชาวระยองก็บอกว่า
ผ่านได้ไง
แหมเวลานั้นนะฉันก็ต้องไปกินที่ชลบุรีหรือไม่ก็ขับรถไปเที่ยวจันทบุรี
ใช่
วันนี้ไปถึงระยองแล้วครับ
ไปถึงระยองเลยฮะต้องเข้าใจนิดนึงฮะความพร้อมนี่มันสำคัญที่สุดทางเซ็นทรัลระยองให้ใจเราแล้วก็เซ็นทรัลใหญ่ทั้งหมดก็ช่วยเราตรงนี้ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆและพี่น้องฮะเตรียมพบกันวันที่5อีกไม่กี่วันแล้วนะครับส่วนในวันนี้เรื่องราวดีๆในกรุงเทพผมไปเจอคนสเปนมา
ใช่ครับ ใช่ครับ เยี่ยม
พูดถึงสเปนขึ้นมาคุณมีความรู้เรื่องสเปนนิดหน่อยไหมเอานิดหน่อยโอเค
ประเทศสเปน อันนี้หน่อยก็คือประเทศสเปนเนี่ยก็จะเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลก็เป็นอันดับหนึ่งอันดับต้นๆของโลกดีกว่าเป็นเมืองมหาลูกหนังของฟุตบอลอันดับต้นๆของโลกก็จะเป็น ถ้าเมืองหลวงก็จะเรอัลมาดริดมีแอตเลติโกมาดริดนะครับมีบาเลนเซียมีถ้าเป็นแคว้นคาตาลันก็จะเป็นบาร์เซโลนา
โอ้ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่วุ่นวายเยอะแยะไม่เอาไม่ฟัง
ไม่ใช่หนูจะบอกให้ฟัง
เราจะมาคุยเรื่อง
ไม่คือมันมีฟุตบอลเกี่ยวกับเรื่อง
ไม่ฟัง
บ้านเมืองด้วย
ไม่เอา
คุณผู้ชมครับอยากจะบอกว่า แคว้นคาตาลัน เป็นเมืองเมืองหนึ่งที่มีทีมฟุตบอลชื่อว่าบาร์เซโลนาก่อตั้งขึ้นมาตอนนั้นหลังจากบาร์เซโลนาได้รับความนิยม
โอ้ โอ้พี่ครับ โอ้ผมว่าตามว่ากลับมาเถอะครับ
ทีมเรอัลมาดริดนะครับก็เลยสร้างเป็นทีมนอมินีของเรอัลมาดริดเป็นทีมเอสปันยอนครับอะไร
โอ้พ่อเอ้ยพ่อ ใช่แล้วเดี๋ยวจะมาตรงนี้แหละ
มานี่ มาทำรายการนั่นละกันรายการฟุตบอล
อันเดี๋ยวถ้าไม่เชื่อถามเขาเลยว่าจริงไหม
ไม่ต้องเลย ร้านนี้เป็นร้านคนสเปนแท้ๆครับ 2 คนครับมาอยู่เมืองไทยนานแล้วอยู่จนขนาดแต่งงานแล้วมีลูกแล้วอะไรแต่อาหารสเปนนี่เป็นอาหารสเปนที่แบบทำแบบจริงๆ
ครับ มีลูกมีครอบครัวเลย
ใช่
จังๆแล้วเหมือนจริงๆเราทำอร่อยแถวนี้อยู่เราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราไปแถวสุขุมวิทขึ้นมา
สุขุมวิท
ครับ
แล้วไม่ไปร้านนี้ได้ยังไงใช่ไหมเราก็เลยมีความรู้สึกว่าวันนี้เราอยากจะพาท่านผู้ชมไปพบกับอาหารสเปนแท้
ฮะ ครับ
ครับ
ๆวันนี้อร่อยแถวนี้เราจะไปกันที่สุขุมวิท
สุขุมวิท ร้านบาเซโลนาเกาดี้สุขุมวิทครับคุณเจ้ามาแล้วก็คุณจอร์ดี้บาเตสนะครับสองพี่น้องเป็นชาวคาตาลันนะครับร่วมกับเพื่อนเชฟของเขาเนี่ยมาฝึกสอนให้กับเชฟชาวไทยครับแล้วก็ทำอาหารอร่อยๆให้เราได้ทานนานถึง10 ปีเลยนะครับจนมีลูกค้าประจำทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเนี่ยเข้าออกร้านเนี่ยไม่ขาดสายเลยครับร้านนี้หาง่ายนะครับเข้าซอยสุขุมวิท 23 ไปเนี่ยประมาณ 300 เมตรร้านนี้อยู่ด้านซ้ายมือเลยครับตรงข้ามกับไปรษณีย์ประสานมิตรปักหมุดแล้วตามมาฟินกันได้เลยครับ ปาเอย่าซุปปลาคอตเนี่ยเมนูอร่อยที่ห้ามพลาดเลยนะฮะเคล็ดลับก็อยู่ที่กรรมวิธีการปรุงที่มันยากและก็ซับซ้อนมากเพราะว่าต้องใช้ไฟอ่อนๆและระยะเวลาในการตุ๋นซุปปลาเนี่ยมันยาวนานมากนะครับซึ่งถือว่าเมนูนี้หาทานยากมากในปัจจุบันครับกลิ่นของทะเลกลิ่นของปลาคอตรสชาติปลาคอตหอยปลาหมึกทั้งหมดเนี่ยจะหอมขึ้นจมูกได้รสสัมผัสแบบ เค็มอ่อนๆตัวข้าวนะครับก็จะเป็นเม็ดหนึบๆนะครับแล้วก็ซุปหอมๆนะซดเข้าไปนี่ฟินครับนอกจากนี้ยังมีเมนูเด็ดๆอีกเพียบเลยนะฮะทั้งแกมบาสก็คือกุ้งกระเทียมนะครับ premium cold cut ที่เสิร์ฟมาพร้อมกับชีสตัวท็อปเลยอันนี้สั่งนำเข้ามาอย่างพิถีพิถันเลยนะครับ เบเดนย่าครับจะเป็นเนื้อแล้วก็โรยพาเมซานด้านบนนะครับ padrón pepper ก็จะเป็นพริกเขียวสเปนย่างนะครับตบท้ายด้วยชูโรสครับหรือปาท่องโก๋สเปนครับอันนี้รับรองว่าคุณจะได้สัมผัสกับรสชาติในแบบว่าบาร์เซโลนาขนาดแท้แน่นอนครับตามมาฟินกันได้เลยครับที่ร้านบาร์เซโลนาเกาดี้สุขุมวิท 23 นะครับตรงข้ามไปรษณีย์ประสานมิตรแต่วันนี้ปรุงสดๆในรายการเลยครับ
นี่เลยครับนี่เลยครับ
หนูอยากจะบอกคุณผู้ชมว่ามันร้อนและมันสดใหม่อร่อยจริงๆเพราะว่าสองพี่น้องรวมถึงเชฟนะครับนำมาให้เราปรุงให้สดๆหน้าสตูและนั่งอยู่ในสตูเนี่ยครับ
นี่เลยครับขอบคุณมากทั้งสองท่านเลยนะครับ
คุณเจ้าหน้าคุณจอร์ดี้
ใช่เป็นพี่น้องกันเหรอครับเป็นพี่น้องกันทั้งคู่ เลย
It's very hard you find
ไม่ต้องครับพูดไทยเขาพูดรู้เรื่องครับ
พูดไทยได้นิดหน่อยครับ
เป็นพี่น้องกันทั้งคู่เลย
พูดไทยชัดกว่าลูกพี่อีกบอกให้
ไม่ชัดมากได้นิดหน่อยครับ
อ๋อ
อร่อยมาก
ขอบคุณครับ
delicious
ขอบคุณครับ
อร่อยจริงๆ
Gracias.
ผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะถ้าใครก็ตามที่เคยกินอาหารสเปนจริงๆจะรู้ว่าสเปนนี่เค็มจริงๆนะฮะเค็มสุดๆเลยแต่เขาเข้ามาเมืองไทยเขาก็ลด
ปรับ
เค็มลงไปหน่อย
ให้เข้ากับคนไทย
แต่ยังเค็มอยู่นะฮะแต่มันเป็นเค็มที่อร่อยมาก
ใช่ใช่
เป็นเค็มอร่อย
ท่านผู้ชม มันท่านผู้ชมดูผมไม่ได้พูดเล่นฮะ
ตัวนี้จะออกเป็นซุปนิดๆ
เขาเรียกว่าอะไรครับปาเอย่า
มันไม่ใช่หาทานง่ายง่ายนะอ๋อ
ปาเอย่า อันนี้ยากมากนะเพราะว่าปกติเราจะรู้จักแต่แค่เป็นแบบนี้เป็นปาเอย่าแบบนี้ครับเป็นแบบแห้งๆเป็นข้าวผัดสเปนนะครับที่เราจะได้กินกันแต่อันนี้จะมีแบบตัวปลาคอสที่เขามาทำอีกแล้วก็ยังมีหอยมีปลาหมึกอีกอยู่ในนี้นี่คือบาเซโลนาเกาดี้นะครับอยู่สุขุมวิท
นี่ฮะนี่
23 นะครับคุณผู้ชมครับตรงข้ามกับไปรษณีย์ประสานมิตรครับ
ขอบคุณมากที่มาเมืองไทย
นี่
ขอบคุณมากที่ทำอาหารอย่างนี้ให้คนไทยได้ทานกันขอบคุณที่มันอร่อยมากแล้วขอบคุณมากที่สเปนเขาไล่คุณออกมาแล้วเขาไม่ได้ไล่ไม่ได้ไล่เหรอ
ไม่ใช่ ถามเขาดีกว่าว่าจริงไหมว่าเอสปันยอนเป็นทีมหนึ่งที่เขาจะสร้างมาทานอำนาจของบาร์เซโลนา เป็นเขาเรียกว่า
ไปเลยไปเลย
คุณผู้ชมครับอยากจะบอกว่า เอสปันยอน
มันไปจริงนะก็ไม่ต้องเลยครับ
กับบาร์เซโลนาอยู่ใน แคว้นคาตาลัน
ท่านมีเวลาท่านไปนะสุขุมวิท
ฮะ
23 ร้านชื่อบาร์เซโลนาเกาดี้
เกาดี้
เปิด 11 โมง
ปิด5 ทุ่ม
ปิด 5 ทุ่ม
5 ทุ่ม
เปิด 5 โมงเช้า
5 โมงเช้าครับปิด 5 ทุ่ม
ปิด 5ทุ่มกลางคืน ความอร่อยรออยู่ที่นั่นครับพักตรงนี้สักครู่ผมพบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ฮะ โหชูโรสอะ
ขนมไข่ไส้บัตเตอร์ครีมครับ
คิดถึงตอนวัยเด็ก
เป็นความลงตัวของการทำงาน
หอมเหลือเกินอ่ะมันนุ่มเหมือนช่วงเรามีความรักเลยอ่ะ
ครัวคุณต๋อย